สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดแบนด์นะครับของ Commander AR 67 เป็นตัวนี้นะครับ Commander AR 67 นะครับ ตอนนี้มันเปิดแบนด์อยู่นะครับ มันใช้ได้ทั้งดำทั้งแดงนะครับในตัวเดียวนะครับเปิดแบนด์แล้วจะใช้ได้2ย่านนะครับ เดี๋ยวผมจะกด 168 นะครับ 168 475 นะครับเนี่ยได้เลยครับเนี่ยได้เลยนะครับนี่เราเปิดแบนด์อยู่นะครับ245 ก็ได้นะครับ245 050ครับเนี่ยได้เลยครับได้เลยอันนี้ก็คือหมายความว่า ใช้ได้ สองความถี่ทั้งดำทั้งแดงในเครื่องเดียวเวลาเปิดแบนด์แล้วนะครับทีนี้เราอยากจะปิดแบนด์นะครับเพื่อจะใช้ในย่านสมัครเล่นเท่านั้นนะครับก็คือ144ถึง147นะครับวิธีปิดแบนด์ให้ทำแบบนี้นะครับปิดเครื่องครับปิดเครื่อง ให้กดเลข2นี่กดแน่นๆนะครับกดแน่นๆแช่ไว้นะครับกดแน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับทำพร้อมกันนะครับกดเลข2แน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับปึ๊บ พอขึ้นเวทแล้วก็ปล่อยมือนะครับปึ๊บ มาแล้วครับเรียบร้อยนี่ครับอันนี้ก็คือเราจะใช้ได้แต่สมัครเล่นอย่างเดียวนะครับผมจะกด168 475ไม่ได้เห็นไหมครับไม่ได้นะครับ153 625เห็นไหมครับไม่ได้ครับอ้าว245ได้ไหม245 050นะครับเห็นไหมครับไม่ได้นี่ก็คือหมายความว่า เราปิดแบนเรียบร้อยนะครับก็จะเหมือน ออกจากโรงงานใหม่ๆนะครับวิธีปิดแบน Commander AR 67 ก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ